ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
เรื่องพุทโธ พาเราไปได้แค่ไหน โอวาทธรรมของหลวงปู่หา สุภโร หรือหลวงปู่ไดโนเสาร์ วัดสักวัน ตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โยมกล่าวว่า หลวงปู่ครับ ผมได้ยินพระบางรูป หรือพระอาจารย์บางท่านสอนว่าพุทโธพาเราไปไหน ไปได้แค่พรหมไม่สามารถพาเราไปนิพพานได้นี้ถูกต้องหรือไม่ครับ หลวงปู่กล่าวว่า คุณดูนั่น ท่านก็ชี้มือไปที่ต้นสะเดาข้างอุโบสถ คุณว่าต้นมะขามที่ขึ้นอยู่ ข้างๆต้นสะเดา มันจะกลายเป็นต้นสะเดาได้ไหมล่ะ โยมก็บอกว่าไม่ได้ครับหลวงปู่ หลวงปู่ก็ว่าหืม ไม่ได้เหรอ เอาใหม่นะ ถ้าต้นมะขามออกใบ ออกดอก ออกผล แล้วร่วงหล่นลงมาที่โคนของต้นสะเดา ย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารในดิน รากของต้นสะเดาก็ดูดเอาปุ๋ยนั้น ไปหล่อเลี้ยงลำต้น ออกเป็นใบสะเดา ดอกสะเดา ผลสะเดา ผลสะเดาก็ตกลงมาเป็นต้นสะเดาเล็กๆ หลวงปู่ถามคุณอีกครั้งว่ามะขามกลายเป็นสะเดาได้ไหม โยม ก็ตอบว่าได้ครับผมหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกว่า เออ พุทโธที่คุณว่าไม่พาคุณไปนิพพานเหรอ แต่คุณต้องอาศัยพุทโธพาคุณไปนิพพาน นิพพานน่ะประตูไม่กว้างนะ แต่ และก็ไม่แคบ พอดีตัวคุณเลยล่ะ คุณจะเอาอย่างอื่นเข้าไปด้วยไม่ได้ บุญก็เข้าไม่ได้ บาปก็เข้าไม่ได้ ศีลก็เข้าไม่ได้ ธรรมก็เข้าไม่ได้ พุทโธก็เข้าไม่ได้ คุณต้องทิ้งหมด ทั้งดีทั้งชั่วเข้าไปได้แค่ตัวคุณคนเดียว พุทโธเป็นบาท หรือเป็นฐาน เป็นสมถะที่เข้าสู่วิปัสสนา วิปัสสนาตัวปัญญานั้นถึงจะพาคุณตัดกิเลสได้ แต่วิปัสสนาของคุณต้องอาศัยพุทโธ อาศัยสมถะ วิปัสสนาเป็นรถ สมถะเป็นน้ำมัน รถที่ขาดน้ำมันจะวิ่งไหมล่ะ พองหนอยุบหนอก็ดี นะมะพะทะก็ดี สัมมาอรหังก็ดี ล้วนเป็นปุ๋ยให้พระนิพพานเหมือนกันหมด แล้วต้นมะขามที่กลายเป็นสะเดานั่นไง เข้าใจนะ
สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ ทั้งปวง